เงินเดือนขึ้น โบนัสออก แล้วไงอะ ถ้ารายจ่ายโตไวเท่ารายได้ ชีวิตการเงินแกก็ไม่มีวันไปไหน เพื่อน นี่คือกฎเหล็กข้อที่ 2 ที่โคตรสำคัญเลยนะ คือทำให้ค่าใช้จ่ายเติบโตช้ากว่ารายได้ ง่ายๆเลยคือ พอแกหาเงินได้มากขึ้น อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายมากขึ้นตาม หลายคนพอเงินเดือนขึ้นปุ๊บ รีบเปลี่ยนมือถือ รีบถอยรถใหม่ รีบไปกินหรู รีบอัปเกรดไลฟ์สไตล์แบบก้าวกระโดด โอ้ย มึง แล้วมึงจะรวยเมื่อไหร่เศรษฐีเขารู้ว่าช่องว่างระหว่างรายได้กับรายจ่ายเนี่ย คือขุมทรัพย์ของจริง ยิ่งช่องว่างนี้กว้างเท่าไหร่ แกก็ยิ่งมีเงินเหลือไปจ่ายให้ตัวเองก่อน ที่เพิ่งพูดไปในคลิปก่อน เพื่อเอาไปลงทุนให้เงินงอกเงยไง ยกตัวอย่างนะ ถ้าปีนี้รายได้แกเพิ่ม 10%แกอาจจะยอมให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มแค่ 2-3%พอ หรือดีที่สุดคือไม่เพิ่มเลย เงินส่วนต่างที่เหลือเนี่ยแหละ คือพลังงานที่แกจะเอาไปสร้างอิสรภาพทางการเงิน มันคือการอั้นความอยากส่วนตัวไว้หน่อย เพื่ออนาคตที่ใหญ่กว่า ลองกลับไปเช็คการใช้จ่ายของตัวเองดูนะเพื่อน ครั้งหน้าที่เงินเดือนขึ้น อั้นไว้หน่อย เอาเงินที่เหลือไปลงทุน แล้วแกจะเห็นความแตกต่าง จำไว้ การควบคุมตัวเองได้ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง